สวัสดีครับเพื่อนๆ โอกาสจดหมายปิดซองของร้านตีจะค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะตีจะแพ็คทีละหนึ่งกล่องสองกล่องแบบนี้นะครับ เหรียญพญาครุฑสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญพญาครุฑสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าบาทครับ เหรียญครุฑห้าเก้าอ่าพูดผิดครับ <laughs> เหรียญสองห้าสองสองครุฑเฉียงนะครับ ยี่สิบหกบาทครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มแพ็คของกันเลย โอเคครับ มีเหรียญนี้ใส่นี้ก่อน นี่ครับใส่ซองแล้วนะครับ เหรียญครุฑนะครับสองเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีเสียงดังแล้วล่ะครับ อ๋อลืมใส่ บิลครับ เรียบร้อย โอเคครับ สติกเกอร์นิดนึงนะครับ อันนี้ดีกว่าครับ ครับ ขอบคุณคุณสมชัยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ